โฉมหน้าลูกสาวสามใบเถาของทูน หิรัญทรัพย์กับอดีตเมียเก่าที่ไม่เคยพาออกสื่อ เชื่อว่าหลายๆคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับทูน หิรัญทรัพย์โดยเฉพาะเหล่าบรรดาคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่าน โดนต้องบอกเลยว่าทูน หิรัญทรัพย์นั้นนโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานาน โดยทูน หิรัญทรัพย์เริ่มมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องแก้วตาพี่ หลังจากนั้นก็มีผลงานทางจอเงินออกมาหลายเรื่องซึ่งส่วนใหญ่มีนางเอกคู่ขวัญอย่างเปิ้ลจารุณี สุขสวัสดิ์ ต่อมาทูน หิรัญทรัพย์ได้ผันตัวไปเล่นละครโทรทัศน์โดยรับบทพระเอกในช่วงแรกจนรับบทพ่อ เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญจึงมีสาวๆเข้ามามากมาย เวลาเล่นหนังเรื่องใดถ้ามีดาวยั่วดวงใหม่ เขาก็มักจะแวะเวียนไปซ้อมบทให้อยู่เสมอตามประสาพี่ชายใจดี ผมเป็นคนรักสนุกจึงนิยมเที่ยวราตรีกับเพื่อนๆในวงการ จนได้รับสมญานามว่าพ่อม้า เนื่องจากความพ่วงพีแบบลูกครึ่งผนวกกับความอึด เขายังรับแสดงหนังและโชว์ตัวต่างประเทศอีกด้วยเช่นหนังญี่ปุ่นและอื่นๆ ปัจจุบันทูน หิรัญทรัพย์กำลังป่วยเป็นโรคต้อหิน เนื่องจากดวงตารับแสงสว่างจ้าจากดวงไฟที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ในสมัยก่อน ด้านครอบครัวเคยสมรสกับเสาวนิช พันวิวาทอย่างเงียบๆหลังใช้ชีวิตคู่มานานกว่า 20 ปีมีบุตรสาวด้วยกัน 3 คน แต่ปัจจุบันได้หย่าร้างกันแล้ว และเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าค่าของเหล่าบรรดาลูกๆทั้ง 3 คนของทูน หิรัญทรัพย์ได้แก่ น้ำหวาน หิรัญทรัพย์ น้ำฝน หิรัญทรัพย์ และนำถัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นโตเป็นสาวสวยกันหมดแล้ว วันนี้ทางเราจะพาไปชมภาพของเหล่าบรรดาลูกๆทั้ง 3 คนจะสวยขนาดไหนไปชมกันเลย